สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่หลุ่ยพี่น้องแม่หลุ่ยฝันน้อยๆพี่น้องฝันบ่หลายเพิ่นว่าฝันว่าหลาน จะแต่งงานพี่น้อง เพิ่นมั่นใจเลขสิออกตัวนี้พี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเอาผลได้ตัวใดไปเลยค่ะเหมือนบ่ยายจ่อย
เออตายบ่ทันโดนทันได้พอ3
ยังบ่ฮอดปีเด้
เออจัง
เดือน มื้อนี้ แม่หลุยบ่ได้ไปรับจ้างบ่ค่ะ
บ่แล้วบ่ได้ไปโดนแล้วเดะ
อืม
ไปหาปลาซิวมาขายมื้อนี้บ่ให้ไปนำตัวไปนี่
เข้าคักเพิ่นไปแล้วเพิ่นหว่านแหปลาซิวเพิ่นว่ามีคนสั่งปลาซิวลงกรุงเทพพ่อไปก่อนเด้อเพิ่นว่าไปเลยคน
อืม เออเพิ่นสั่งแม่ใหญ่ใบสั่ง
อืม ฝนบ่ตกเนาะแม่ถ้าฝนตกนี่ไปกู้มันไปเสียหญ้า
อืม จมหาแต่ว่ามื้อนั้นไอ้แป้งก็ตัวว่าสิมาเอาคลิปก็บ่มาเอาติ
ไผ
เอ้ายามแลงปู่อยู่บ้านบ่ว่าซั่นถามเพิ่นแม่นบ่
เอ้าถามซื่อๆแม่บ่ได้มาเอาเลขว่าอยู่บ่
เออ
บ่มายามใดก็บ่เคยอยู่แม่จ้ะ
เพิ่นก็ท่าหมดมื้อละมื้อนั้น
<laughs>
อืม บ่ต้องไปโทรดอกเด้แป้งก็มาดอกเลยว่า เพิ่นบ่ไปฮอดนาเพิ่นเด้มื้อนั้นว่าอั่นไอ้แป้งว่าปู่อยู่บ้านบ่อยู่ว่าซั่นท่าเด้
ฝัน
อ๋ออันมื้อนั้นหนูมาเห็นเพิ่นสานแหอยู่หนูมานา
บัด เออนั่นล่ะ
อ๋อ
อืม
หนูว่าปู่อยู่บ้านบ่อยู่เพิ่นว่าส่ำนั้นแหละถาม
นั่นล่ะเพิ่นเลยบ่ไปไสมื้อนั้น
อ๋อเพิ่นเลยเข้าใจว่าสิมาสัมภาษณ์เพิ่น
เออเพิ่นก็เลยเข้าใจว่าหนูสิมาสัมภาษณ์
เออ เพิ่นเลยบ่ไปลูกค้าสั่งก็บ่ไป
จ้ะ <laughs>
ฝันบ่แม่งวดนี้ฝันบ่
ฝันแล้วฝันว่าอีน้อยๆนั่นมันสิแต่งงาน
อืมจ้ะๆ
เออก็เลยว่าโอ้ยเรือนเราก็คือบ่ดีแท้ล่ะเรือนรกปานมึงสิเอาอยู่ติผัวเลยว่า เอาอยู่ดอกข้อยมักเขาอยู่พะนะ อีแดงนั่น
อืม
ก็เลยว่า มันสิบ่โชคอยู่ติเลขบ้านเราว่า93เลขบ้าน
อืมเลขบ้าน93
เออ
ฝันว่าหลาน นี่
สิแต่งงานเรือนก็รกก็สิเอาเขาอยู่บ่
สิแต่งงาน เรือนหลังนี้บ่จ้ะ
เออฮอดบ่ถามราคาเขาเขาสิแต่งเท่าใดก็บ่ถาม
อ๋อ
เพิ่นสิจัดงานแต่งอยู่บ้านหลังนี้
เออก็เลยว่าคันมึงอยากได้ แฟนอยากได้ผัวก็ต้องไปเมี้ยนเรือนให้มันแปลนมันก็เลยไปเมี้ยนเรือน
จ้ะ
ก็เลยว่าเอ้ามันคือเลขงามแท้ บ้านเลขที่93ไปนับดอกไม้ก็ได้หกดอกเด้มื้อเช้า
อ๋อไปดำดอกไม้ได้หกดอก
เออดอกอันนี้แหมมันสิบ่โศกอยู่ติดอก
ดอกอิหยังก็เขาเรียก
ควักเงิน
ดอก
อืมมีหกดอกพุ่นเดะ
หกหยังล่ะบัดนี้
จักแหล้ว ก็เลยสิว่าสิซื้อ9303ไปจั่งซั้นล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
กันไว้
สิซื้อ 93 กับ03
อ๋อ
เออ
ปันน้อยๆแต่ว่างวดนี้แม่จะลงทุน93กับ03
อืมก็เลยว่าพ.ศ. มึงเท่าใดแดงฝากเลขอันนั้นนำแหน่เด้อ50มันเกิด2550
อืม อ๋อเลขพ.ศ.เกิด 2550เอออายุเท่าไหร่ฮึ
อืม 18
18ยังน้อยๆอยู่ตัวนี้
มักก็มัก93นั่นล่ะมักเลขบ้านนั่นล่ะ
อืม
กันไว้03ซื่อๆดอก
อืมๆมันน้อยๆ
เพราะว่ามันฝันดีเด้คันฝันว่าได้แต่งงานเนาะ
จ้ะ
เรือนก็ป๊าดงามคือหยังเรือนมัน
อื
มันหรือมันสิออกยากแต่93เพื่อเจ้าได้93เขาเจ้าว่ามันออกยากอยู่เดะเลข93ก็ได้
บ่ยากดอกหยาออกเบิดแหละเลข
แต่ว่ามันคือฝันได้93เป็นตาออกยากแต่ว่า
00ก็มาแล้ว54ก็มาแล้ว
แต่ว่ามักเพราะว่ามันเป็นงานมงคลเนาะ
เออ45ยังก็มาแล้วหยาเอ้ยเลขคุมื้อนี่
ถามย้ำอยู่ได้แดงมึงสิเอาค่าดองเท่าใดก็บ่เว้าแหม
อืม
มีแต่ว่าสิเอาเขาอย่างเดียว
จ้ะ
เออ
สิเอาอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องค่าดองนี่บ่สน
บ่ ฮอดบ่ถาม
เออ
ก็เลยว่าเอ้าบ่ถามเอาเลขบ้านเฮานี่ล่ะ93นี่ล่ะ
จ้ะ
มัก93นี่ล่ะกันไว้03ซื่อๆ
03ในตัวกัน
เพราะว่ามันเป็นเลขบ้านมันจัดงานมงคลเนาะ
จ้ะ
ถามแดงมึงสิเอาเท่าใดก็บ่เอานำเขาแหม มีแต่สิเอาบ่เอาค่าดอง เลยบ่ได้ก็เลยว่ามันเลขมันสิออกอยู่เลขบ้านนี่ล่ะกัน
อืม
เพราะว่า
แม่หลุยฝันน้อยๆ
อืม
ฝันว่าหลานจะแต่งงานจะจัดงานแต่งอยู่บ้านหลังนี้
อืม
บ้านหลังนี้บ้านเลขที่93แต่แม่หลุยมัก03กันไว้มัก93เน้นเน้นเน้น93กัน03พ.ศ.เกิดของหลาน2550อายุ18ปี เด็กทั้งหมดทั้งมวลแม่หลุยว่ามัก93ตัวกันคือ03จะจัดงานอยู่บ้านหลังนี้ แล้วโตเพิ่นบ่ฝัน
ฝัน
อืม
ยังว่าบ่โทมกันไอ้แดง
อืมโตเพิ่นก็ฝันอีกบ่จ้ะ
อันนั้นฝันว่าคนจัดงานแต่งงานบวชงานหยังอยู่บ้านหลังนี้เนาะ
อืม
ก็เป็นบ้านเลขบ้าน
เออ
อันนี้เพิ่นจะเตรียมงาน
เพราะว่าถามจั่งใดเลาก็บ่เอาค่าดอง
จะเตรียมงานอย่างเดียว
เออเมี้ยนเรือนเรียบร้อยแล้วมีแต่สิเอาอย่างเดียวเขาสิมาแล้วแต่ว่าบ่เอาค่าดอง
อืม
ถามสิเอาเท่าใดก็ว่าบ่เอา บ่ให้บ้านบ่ให้บ่ถาม เอาเท่าใดค่าดองก็บ่ปากมีแต่ว่าสิเอาอยู่
จ้ะ
อั่นเขาสิมามื้ออื่นนี่เดะเอามันว่าจั่งซี้แหมมันว่าเอาอยู่แต่ว่าบ่ได้คุยเรื่องค่าดอกค่าหยัง
อืม จ้ะ
ก็เลย
มีแต่เมียมีแต่ไอ้ทำความสะอาดเรือนรออย่างเดียว
มีแต่ว่าสิเอาอย่างเดียว เอาอยู่ว่าซั้นเอาอยู่มันก็ต้องอยู่บ้านเลขที่เราล่ะมันบ่บอกแนวอื่น
อืมมันบ่เลขบ่ไปไสหรอกเนาะจ้ะเนาะ
มีแต่ว่าเอาเขาบ่เอา
94 หมู่3
คันเอาก็ไปเมี้ยนเรือนเมี้ยนซานเมี้ยนเรือนมันรกแกก็ฟ้าวไปเมี้ยนโลดหลานสาว
จ้ะ
อืม ก็เลยว่ามันต้องอยู่เลขบ้านเรานี่ล่ะคันว่าเอา ก็เป็นฝันว่าได้แต่งงานก็ดีอยู่แล้วเนาะ
จ้า ถ้าฝันว่าแต่งงานจัดงานแต่งอยู่บ้าน หลังนี้มันก็บ้านเลขที่ 93แต่ว่าเราเกิดพ.ศ.
อยู่บ้านเรือนยายนี่ล่ะ
2550อายุ18ปี
อืม
อัน03มาแต่ไสแม่เราแม่ว่าโตกันแม่มัก
แม่ว่า93มันออกยากเลยคิดว่ามัก03นำนั่นล่ะกันไว้
อืม
อ๋อ
ซื่อ
03คือโตกัน
93 เขาเจ้าว่าโอ๊ยคือฝันจั่งซั้นเลขคือออกยากแท้หมู่ว่า เลข93มันออกยากอีหลีเด้เพิ่นว่า
ก็บ่แน่ดอกเลข92ดัง มันอาจจะออก93
เพราะว่า
แม่น
ก็ได้
ยากบ่ยากก็สิซื้ออยู่เพราะว่ามักอยู่
เพราะว่าเลข 92ดังครับ
ไว้เสียงจัก20 30พอได้รุ่นก็ได้จ้ะ
ดังคักซื้อแทบจะบ่ได้มันอาจจะออก 93
เพราะว่า มันเว้าง่ายๆแหมสิเอาบ่เอามันว่าจั่งซี้หลานสาวเอาอยู่ดอก แต่ว่าบ่ทันได้คุยเรื่องค่าดองค่าหยังมีแต่ว่าคันเพิ่นมาเอาอยู่เด้อแม่มันว่าจั่งซี้
มีแต่ทำความสะอาดเฮียนถาเลยเมียนเฮียนเมียนซ่านถาเลขบ้าน 93ตัวกัน 03 พ.ศ.
เออ เขาเจ้าสิมาอยู่แล้ว ถามมีแต่สิเอาหลานสาว
เกิด2550อายุ 18 ปีหลานจะแต่งงานอายุหลาน18ปีนะคะ
เรือนซานก็เมี้ยนเรียบร้อยแล้ว
จะจัดงานแต่งอยู่บ้านนี่คือบ้านเลขที่93นะคะ ซะมาฮ้อนแท้แม่
ฮ้อนตั่ว
ฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่
คันซั้นพ่อใหญ่สิไปลงหนองติ
เอาเจ้าไปอั่น ลงป่าไปอยู่จั่งใด
อยู่นำห่มเด้ห่มหลายกะด้อ
อ๋อ คนบ่หลายบ่หยา
หลายพ่อใหญ่นั่นลงไป
ลงแล้วมีคนได้ปลาบ่
บ่มี
ปลาบ่หลาย
คือน้องบักใหญ่เนาะน้องบักใหญ่อยู่เดะจ้ะ
สูบน้ำออกบักคักคือสิบ่มีปลานะ
เลขอีแดงมันตัวเดียวอยากให้มันมาลง
ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่หลุยนะคะ
บ่ได้ดอกคันบ่ท่าเอาปลาซิวนำพ่อใหญ่
บ่ท่าดอกจ้ะ
ท้าว่า
ป้าพี่น้องมะม่วงมะม่วง มะม่วงสามฤดูพี่น้องมะม่วง ดกคักดกแน่เลยพี่น้อง ป้าเจ้าพี่น้อง สุดยอดมะม่วงสามฤดูพี่น้อง ต้นต่ำๆเลยพี่น้องไอ้ต้นบ่ได้สูง มะม่วงสามฤดู
ไอ้ ปอเต็กตึงมันทายลงว่า
นะพี่น้องพุ่นนะ
ที่เราตกต้นไม้ตาย
พุ่นนะ หมากยันปลายพี่น้องตั้งแต่ต้นพี่ฮอดปลายเลย ดกคักดกแหน่เลยพี่น้อง ปีนี้มะม่วงดกดกพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดมะม่วงสุดยอดเลย ดกคักดกแหน่ ดกสู่ต้นพี่น้องเพิ่นว่าคนเฒ่าคนแก่เพิ่นว่าดกคือนี่ ฝนสิดีพี่น้องเพิ่นว่าพี่น้องมึงเด้อบ่ มะม่วงสามฤดูสุดยอดมะม่วงพี่น้องพุ่น งาหนึ่งมีเท่าใดคะ พุ่นน่ะ ดกบักคักพี่น้องเอ้ย สะออนคัก